โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม FOLK XD นะครับก็ ที่หายกันไปนานเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วน้องก็ต้องอ่านหนังสือหน่อยแล้วก็ถ้าพูดแบบเออเออติดติดขัดขัดหน่อยก็ต้องขอไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือไม่ค่อยได้ลงคลิปไงแล้วพูดแบบเออเออหน่อยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าพูดเออไปหน่อยเนาะ โอเค ซึ่งตัวเกมตัวนี้ผมก็จะมาแจกเป็นตัวเกมเออ gta san นะครับ สองพันสิบเก้า นะแต่ก็ยังเล่นในปีนี้ได้อยู่คือผมอยากจะบอกบอกความลับของผมนิดนึงนะครับคือเมื่อกี้เนี้ยผมเอ่ออัดคลิปแล้วจริงๆผมอัดคลิปไปแล้วแหละผมอัดไปแล้วแต่ว่า แม่งเสือกเสือกเลืองเสือกลืมอัดเสียงเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับคือ กูไม่ให้มึงดูหรอกขี้เกียจละนะครับคือเสือกลืมอัดเสียงไอสัตว์ผมต้องมาอัดใหม่ทั้งหมดเลยนะคืออัดไปตั้งหกนาทีแล้วแล้วก็ดูเอา อัดไปตั้งหกนาทีแล้วกูต้องมาอัดใหม่ก็คิดดูนะความซุ่มซ่ามของกูเองไม่ใช่เอ่อตัวที่แอปมันหรอกครับคือแอปผมก็ไม่ได้เอออะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นที่กูซุ่มซ่ามเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอืม กูควายเองแหละเออ <coughs> โอเค ขอบอกอะไรละเอียดนิดนึงนะครับตัวเกมนี้นะครับ ก็ เป็นตัวเกม สองพันสิบเก้า นะแต่ปีนี้ก็ยังเล่นได้อยู่แล้วก็จะบอกซ้ำทำไมวะเนี่ยคือผมก็จะให้ลิงก์เอ่อประมาณเดือหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ลิงก์นะครับก็คือลิงก์แรกก็คือตัวเจ้าตัว เอ พี เค นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว Data ตัวเกมนะครับแล้วก็ ไอตัว Data ตัวเกมตัวเนี้ยจะเป็นตัว Data ที่ผมเคยแจกไปแล้วคลิปก่อนที่ผมเคยแจกเออตัวเกม gta san บนมือถือนั่นเองนะ สองจุดศูนย์ นะก็สองตัวนี้สองตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ แบบตัวเกมเพียวๆไม่มีมอดอะไรทั้งสิ้นเลยนะแล้วก็ แล้วก็ตัวที่สามนี่ก็จะเป็นเอ่อ Data Mod Part หนึ่งนะแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็น Data Mod Part สอง นั่นเองนะรู้สึกว่าสะอึก รู้สึกว่าจะสะอึกนะเนี่ย คือ ไม่ได้ คือพูดพูดเยอะ โอเค ก็ อยาก จะอยากจะบอก <coughs> ว่า เอ่อ หนึ่งเลย ตัว ภาพตัวเกมตัวนี้ ตรงแล้วก็เสียงสมจริงของตัวเกมนะครับแล้วก็เสียงตอนเข้าเกม จะไม่ใช่แบบที่คุณโหลดไปฮะแล้วก็ปุ่มกดไปปุ่มใส่นะแต่ว่า ผมลงมอดเอาไงคือหมดเนี่ยผมลงมอดเอาไว้เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูมอดทั้งหมดที่ผมลงไปนะ <coughs> <coughs> โอเค มา mod แรกนะครับ เป็นเอ่อ mod เอ่อแป๊บนึงขอไล่ดูเรื่อยๆก่อนนะครับ เอ่อ mod แรกนะครับก็จะเป็นอันนี้นะ
มาในส่วนของระบบแต่งงานนะคะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยชาชอบมากเลยเพราะว่ามันแบบ
ควย อืม
อ่าบทแต่งงานของเกม Sky Castle นะคะ
ไอชา
เราสามารถแต่งงานกับเพศใดก็ได้
พี่เขามายังไงเนี่ยนะครับ ก็ ผมลง mod ตัวนี้เอาไว้นะครับ เหมือนคลิปเหมือน ตัวนี้เลย เห็นไหมเปรียบเทียบกันชัดเจน ชัดเจนเลยนะครับฮะ โอเค นับอันนี้ตัวที่หนึ่งนะ <coughs> ตัวที่สองปุ่มกดนะ ตอนแรกจะเป็นปุ่มกด ถ้าเกิดว่าคุณโหลดไปจะเป็นปุ่มกดใสแบบนี้นะ แต่ว่า ผมลง mod ไปไงก็คือเป็น mod กูปิด map ดีไหมเนี่ย เออ แล้วก็ตัวนี้ก็ผมก็ลงตัวนี้ด้วยนะ เป็นตัว mod เออปุ่ม Xbox นะ โอเค สอง สองตัวแล้วที่ผมลงไปที่ไม่ได้อยู่ในตัวเกมจริงที่ผมให้ไป นะ แล้วก็ตัวที่สามเป็นอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน เอ่อ ตัวที่สามเสียงสมจริง เดี๋ยวผมพาไปดูใน แซด เอ แซด เอ นะครับ อืม แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าฮะ ว่ามันโหลดยากนะ เดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดแน่นอนนะ โอเค เสียงสมจริงนะครับ ก็จะมี เอ่อ อยู่ไหนว่า อ่า อยู่ไหนวะ ก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้คือเสียงสมจริงนะ เสียงสมจริง แล้วก็ แอนิเมชันแบบ จี ที เอ ไอ วี นะ คือตัวเกมจริงก็มีอยู่แล้วแหละ แต่มันเป็นแค่ท่ายืน แล้วก็ท่าวิ่ง ไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะแบบอีกแบบหนึ่งนะ โอเค มาตลอดกันเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนที่พวกคุณโหลดไปนะ โอเค ตัวเกมนี้มีเซฟเกมให้ไว้ให้นะ ภาพเกมเดี๋ยวผมขอไปแนะนำก่อนเลยนะ แบบลื่นๆ แบบภาพสวยเลอะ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  โอ้ย ผมบอกแล้วว่าภาพเกิดว่าพูดแบบติดติดขัดขัดหรือพูดแบบเหี้ยๆเออหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคำหยาบอะไรก็ต้องขออภัยและอะไรบังหน้ากูเนี่ยนับใบไม้เนาะคุยเออ นับ ภาพที่ผมแนะนำให้ปรับตามผมเนี่ย ดูเลยฮะ อันแรก เอ่อ แสง แสงให้ปรับเป็น หกสิบเอ็ด ตามผมก็ได้นะ ภาพตรงนี้ผมปรับเป็นแม็กนะ ตรงนี้ สองตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้ไอตัวเพียงแค่รู้ว่าไอตัวล่างสุดเนี่ย ตรงล่าง ล่างอันเนี้ย ผมปรับเป็นร้อยมันคือความชัดนะ ถ้าเกิดว่าผมปรับเป็นศูนย์เนี่ย มันจะชัดน้อยลง น้อย น้อยลง นะ เอ้ย ไม่ใช่ แต่ความชัดอยู่ตรงนี้ นี่ ถ้าเกิดว่าผมปรับเป็นศูนย์ เห็นไหม มันจะไม่ชัด ภาพแตกๆนะ <coughs> ผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยปรับเป็นร้อยนะส่วนตรงนี้ ผมปรับเป็นคลาสสิกรถปรับเป็น off แล้วก็ล่างสุดปรับเป็น on ตามตามนี้เลยฮะ อ่า ภาพก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ สมจริงมากเลยนะครับ ประมาณนี้ตัวเกมนะครับ นี่ฮะ ท่าทางไม่ใช่เหมือนตัวเกมที่แจกไปที่คุณโหลดไปนะครับ แล้วก็ปุ่มกดไม่ใช่แบบที่คุณโหลดไปนะ อ่า ต้องดูคลิปให้จบนะ วิธีการลงง่ายๆฮะ ไปดูวิธีการลงกันเลย ไป โอเค มาสู่ มาสู่ช่วงเอ่อวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะต้องมีแอปแตกไฟล์นะครับ แซด เอ ตัวนี้เนาะ กดคลิกเข้าไป โอเค ไปที่ดาวน์โหลดฮะ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ หรือจะติ๊กไว้ให้นะครับ ตัวเกม ผมว่าผมไม่ทิ้งดีกว่า เพราะว่าคือแบบผมรู้สึกขี้เกียจและนะ เออ จะทิ้งดีเปล่าวะ โอเค ช่างมันเถอะนะครับ อันแรก เป็น เอ่อ สองตัวนี้เป็นตัว เอ พี เค สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นตัวแบบเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวนี้ สองตัวนี้เป็นตัว Data Mod นะครับ part หนึ่ง part สองนะ password ตามนี้ฮะ ทั้งหมดเลย password กด Attack here ครับ แล้วก็ใส่ password ฮะ ตามผมเลย B Y G U R U J I นะ ประมาณนี้นะครับ ก็คัดลอกไว้เลยฮะ เพราะว่าต้องไปใส่อันที่สอง โอเค ปุ๊บ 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 โอเค ก็รอแตกไฟล์นะผมจะตัดไปตอนที่แตกไฟล์เสร็จเลย นะครับโอเค โอเคฮะผมมาคิดดูอีกทีนะผมรู้สึกขี้เกียจขึ้นมาทันใดนะก็คือ ผมจะไม่ทิ้งตัวเกม กับตัว Data ไว้ก็แล้วกันนะแต่จะทิ้งตัวตัวเออ Data Mod เอาไว้ก็แล้วกันสองตัวนับโอเคตัดเหมือนเดิม ไอ้เมื่อกี้ไฟบ้านผมดับไอ้สัตว์ ไฟบ้านผมดับไอ้เหี้ยไวไฟหายเลยดูดิไวไฟไม่ขึ้นเลยนะไฟบ้านแม่งดับไอ้แม่เย็ดโอ้โห พ่อกูลืมจ่ายค่าไฟเปล่าวะไอ้สัตว์ตกกระจายเลยเฮ้ยแล้วนอนอยู่คนเดียวด้วยนะ อืมโอเค เข้าเรื่องกันต่อ โอเคฮะ เราแตกมาแล้วใช่ไหมฮะก็จะได้ตัวคอม ดอท rockstar game ดอท gta san มานะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ ที ดี บี นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อสองตัวนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อตาม ซี พี ยู นะครับ ไปที่แอป ซี พี ยู Z ตรงนี้นะครับหาโหลดได้ที่ Play Store นะครับแอป Z เขียวก็หาโหลดได้ที่ Play Store ฮะ เราเข้าแอป ซี พี ยู เลยฮะ ซี พี ยู Z ให้เรามาดูตรงนี้ฮะ เรา ตอนแรก มันจะเลือกแบบนี้ให้เราเลือกมา แล้วก็คุณจะสังเกตตรงนี้ฮะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ซี พี ยู แรดอะไรเนี่ยแรดแรดอะไรเนี่ยนับของผมเป็นมาลินะมาลิเป็น อี ที ซี นับโอเคผมยกตัวตัวอย่างเลยก็แล้วกันนับโอเค เรามาเปลี่ยนชื่อกันเลยก็แล้วกันนะครับ มาดู ซี พี ยู แรกกันเลยนะก็คือ ซี พี ยู แบบผมเลย อี ที ซี ก็คือมาลินะครับ อี ที ซี อันนี้คือมาลินะครับ D X T อันนี้คือ Adreno นะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะจำไม่ได้แล้ววะ พี วี อาร์ นะครับ อันนี้เป็นเอ่อ Power วี อาร์ นะครับ อ่ะ โอเค เปลี่ยนชื่อสองตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ นับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ โอเค แค่นี้แหละนับ <coughs> ก็ตรงนี้เหมือนเดิมฮะ สองตัวนี้นับ โอเค เสร็จแล้วฮะ เราก็ทำการ กดค้างไปที่กรรไกรนะครับ แล้วก็กดสองจุดข้างบน ไปที่ Android Data กดวางตรงนี้ฮะ แต่ผมวางไปแล้วผมขอไม่วางกันแล้วกันนะครับ วางไปแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ เอ่อ part สองนะครับ ผมกดเข้าไปเลย ไปที่ View ให้เราเหมือนเดิมฮะ มันแตกไฟล์มาแล้วเราก็จะได้คอมดอทและสตาร์ส่วนตัว part สองก็ เอ่อ รหัสแตกไฟล์นะครับ ก็ ตามเมื่อกี้เลยนะครับ กดเข้าไปไฟล์ textdb เปลี่ยนชื่อ txd ฮะ ถ้าเราเปลี่ยนสามตัวนี้เหมือนเดิมฮะ โอเค แล้วก็กดตัดที่ Android Data เหมือนเดิมฮะ แค่นี้แหละฮะ แล้วก็สามารถเข้าเล่นเกมและเล่นได้ตามปกติเลยสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย see you again นะครับครับผม บายและ